มาได้เลย เออตอนมามันไม่กั้นน่ะ มาดูมันเป็นอย่างเงี้ยจริงเลย ไฟดับแล้วด้วยนี่หว่า
พี่พรเอาน้ำแข็งยังอีกถุงหนึ่งครับ
อืม ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ ไปสองโมงกว่าเหรอ?